สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงเล็ก
แปลงขนาดกระทัดรัด
ๆ มินิมอลแปลงน้อยๆ <laughs> อ่ะ
อือหื อ
แปลงที่ฟิล์มจะพามาชมในวันนี้นะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวาเนาะ อยู่ที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
นี่เลย
นี่ใช่ไหมเนี่ยด้านหลังใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ เห็นสวยๆแบบนี้ ไม่ใช่แปลงนี้
อ้าวเหรอ
แต่อันนี้ให้ดูดินก่อนว่าดินในโซนเนี้ยคือมันจะเป็นดินดำ
ดำกึบ
ดำกึบเลยแหละ คุณผู้ชม
ดำ
เดี๋ยวถอดแว่นดูดิ
ดำดีมาก
เออดำจริงๆนะ ดินดำดินดี
ดินสมบูรณ์
ใช่ ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อยู่ในชุมชนเนาะ รายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน
ใช่ ชุมชนประปราย
อ่า ข้อดีของแปลงนี้นะคะ ก็คือมันเป็นขนาดเล็กนะแต่
ขนาดกระทัดรัด
แต่ข้อเสีย ติดนิดนึงเรื่องทางเข้า ให้คุณผู้ชมดูทางเข้าก่อน
ทางเข้าเป็นไงอะ
ทางเข้าอ่ะมันมันจะเล็ก สามเมตร ก็คือ
สามเมตร
รถเข้าได้หนึ่งคัน แล้วก็มันจะเป็นถนนหินคุก
อืม
แต่มันลงมาจากถนนลาดยางนะ แค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ประมาณร้อยห้าสิบ อ่าไม่ไกลไม่ไกล
ใช่อ่ะถนนลาดยางอยู่ทางด้านหน้าใช่ไหม เลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอถนนเส้น
อืม
สาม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 
อ่าฮะ
ประมาณ เก้าร้อยเมตรนะคะ ก็คือเส้นนั้นน่ะจะเป็นถนนเส้นหน้าเขาพญาเดินธงเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะอยู่ห่างจากจุดชมวิวเขาพญาเดินธงเนี่ยประมาณ
อืม
สิบห้า กิโล
โอ้โห ไม่ไกลมาก
อ่าไม่ไกลนะคะ แล้วก็นี่เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาประมาณ สาม กิโลกว่าๆจะเจอที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจ โรงพยาบาล ตลาด เซเว่น
โอ้โห สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย
ครบเลยแค่ สาม กิโลกว่าๆเองนะคะ
อืม
อ่ะ นี่แปลงที่ฟิล์มพามาชมก็คือนี่เลยคุณผู้ชม เป็น
แทนแทนแทน
ที่ดินเปล่า แทนแทนแทนเลยใช่ไหม เป็นที่ดินเปล่าเนาะ ขนาด สองร้อย ตารางวาหน้ากว้างติดถนนเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ เมตร ความลึกประมาณ สี่สิบ เมตร
ประมาณ สี่สิบ เมตร
เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
ถมแล้วด้วย
ถมแล้วใช่ไหมถม
พร้อมสร้าง
ถมสูงประมาณเท่าไหร่
หกสิบ เซน สูงจากถนนนะ
ถมประมาณ อ๋อ สูงกว่าถนนประมาณ หกสิบ เซนเนาะ
ใช่แล้วครับผม
อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้แปลงเล็กๆ เพื่อที่จะสร้างบ้าน
สร้างบ้านแล้ววิวด้านหลังเป็นไงครับ
เนี่ยก็คือโอ้โห เห็นวิวเขาด้านหลังเลย
เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพมุมสูงกันเนาะ
เขาด้านหลังก็คือเขาพญาเดินธงนะคะ
อ
ที่บอกว่าจุดืชมวิวเนี่ยมันจะขึ้นไปอีกประมาณ
ม
สิบห้า กิโลนะคะ นี่เราก็จะได้วิวประมาณนี้เลยนะ รายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน แล้วก็บรรยากาศเนี่ยคือลมพัดตลอด บรรยากาศดีนะคะ นี่
อืม สร้างบ้านนี่ยกสูงซะหน่อยนะ เห็นด้านหลังนี่สวยงามมากเลย
สร้างบ้านสองชั้นใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเราก็จะได้เห็นวิวด้านหลังทั้งหมดเลยเนาะ นี่
แปลงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
มี
มันเป็นแปลงเล็ก
ใช่มันเป็นแปลงเล็กนะคะก็คือ
ใช่
หลายๆคนนะถามมาเยอะไงว่าอยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆเพราะเขาไม่ได้อยากจะเอาเยอะสร้างบ้านหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากแปลงเนี้ยมันจะอยู่ห่างจากดอนเมืองเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยสามสิบกิโล
ใช่อยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีนะคะประมาณสี่สิบโล
อืม
เนาะไม่ไกลไม่ไกลนะคะไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย
สี่สิบโล ไม่ไกลเลยครับ
ไฟฟ้าประปามีพร้อมแล้ว
พร้อมไฟฟ้าประปาพร้อมอินเทอร์เน็ตพร้อม
มีสายอินเทอร์เน็ตด้วย
มีสายอินเทอร์เน็ตด้วย
นี่อยู่อยู่หน้าที่เลยนะคะ
โอ้เสาไฟผ่านหน้าที่เลยครับ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมแปลงนี้นะโฉนดคุดแดงเนาะฟิล์มย้ำอีกทีหนึ่งนะขนาดสองร้อยตารางวาอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
ราคายกแปลงนะคะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ หรือจะลองนัดเข้ามาชมก่อนก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวที่ดินสวยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามพวกเราด้วยถ้าเกิดมีลงคลิปที่ดินสวยๆนะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อือหือ สวัสดีครับ